โหลพี่เมย์เป็นไง วันนี้น้องน้องอีสาน
ค่ะ บินแล้ว ดีใจด้วย
ก็มาเรียนที่นี่ได้ไปไหม
ไม่ไปค่ะ แต่ต้องตั้งใจนะแต่สองคนนั้นตั้งใจตั้งใจเรียนมากและตั้งใจที่จะไปมากดีใจกับน้องด้วยได้ไปแล้ว
ออฟฟิศของเราอยู่เชียงรายแต่รู้สึกดวงเราน่าจะถูกกับเด็กอีสานเนาะ
ใช่
เด็กอีสานน้องๆจริงๆน้องๆหลายประเทศเอ้ยน้องๆหลายหลายจังหวัดเนาะเด็กๆก็ตั้งใจไป ถ้าเด็กตั้งใจไปเราก็ให้ไป เราก็ช่วยทั้งผลักทั้งดันสุดฤทธิ์เนาะเพราะว่าอย่างพี่เมย์นะคะจะดูแลเรื่องเอกสาร
<laughs> ใช่
กฎหมายของสปสก็ปวดหัวน่าดู เป็นพวกเอกสารพวกกลุ่มใบนวดนะคะส่วนอาจารย์นุ้ยนะคะก็จะดูแลเรื่องงานต่างประเทศเนาะ ดังนั้นเนี่ย ภาคของเรียนแล้วได้บินแล้วก็ไม่มีการหลอกกันเพราะว่าเราตั้งใจจะ ถูกต้องตามกฎหมายอยู่แล้วนะคะเพราะว่ากระบวนการพัฒนาคนน่ะมันไปด้วยมีอาชีพมันไปง่ายแล้วก็ไปเร็วกว่า
ค่ะ
ใช่ไหมคะ
ค่ะ
มีเด็กเหลือให้อยู่ไหม ไม่ค่อยเหลือเนาะ
ไปแต่ไปเร็วนะน้องไปเร็ว
เร็วเร็วเพราะว่าน้องเพิ่งมาเรียน
ใช่แล้วเพิ่งกลับบ้านได้ยังไม่ถึงเดือนเลยมั้งบินแล้ว
เป็นวีซ่าทำงานถูกต้องตามกฎหมายวันนี้อ้อเอกก็ไปส่ง แต่ถ้าเกิดว่าอย่างประเทศใหญ่ก็อาจจะต้องมีประสบการณ์นิดนึงนะคะเพราะว่าเด็กที่มาเรียนกับเรามีทั้งต้นน้ำกลางน้ำปลายน้ำเดี๋ยวน้องเจี๊ยบก็ไปเหมือนกันวันพรุ่งนี้เจี๊ยบก็ไปนิวซีแลนด์เจี๊ยบก็เป็นน้องที่เขามีประสบการณ์ด้านนวดไทยอยู่แล้วนะคะ
ใช่
แล้วก็ น้องมาเรียนพวกกลุ่มสปาเพิ่มนะคะ แล้วก็เรามีบริการแนะแนวการศึกษาไปสู่ต่างประเทศด้วยนะคะ เด็กเราอันนี้ข้างหลังนี้เป็นกลุ่มเป้าหมายโรงเรียนเราในอนาคตไหม
ในอนาคตค่ะ
40กี่คนคะคุณเมย์
30 กว่าคนค่ะ
เนาะอาจารย์ก็บอกโครงการรักแท้ ก็ปีที่แล้วก็มาเป็นลูกค้ากันนะคะปีนี้ก็มาเป็นลูกค้ากันนะคะมันจะปูใส่กระด้งมากเลยนะน้องจะซ่อนแอบแล้วเถอะ
ใช่
เด็กๆจะซ่อนแอบแล้ว